หนุ่มเกรทวรินทรนะคะคุณผู้ชมที่เมื่อวันเกิดที่ผ่านมา ยี่สิบหก มีนาคมนะคะเขาก็ได้ผุดโปรเจกต์ดีๆเพื่อช่วยเหลือสังคมค่ะกับมูลนิธิกระจกเงาค่ะ อายุครบ สามสิบเจ็ด ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งปีนี้พระเอกหนุ่มเกรทวรินทรก็มีโปรเจกต์วันเกิดดีๆที่อยากจะช่วยเหลือสังคมหลังจากเจ้าตัวได้ลงพื้นที่มูลนิธิกระจกเงาและก็ทราบความเป็นมาของโครงการแคมเปญคนหาคนหายกับตามหาความรักที่พลัดพรากนะคะโดยเกรทก็ได้โพสต์ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวถึงโปรเจกต์วันเกิดของเขาปีนี้ว่าเป้าหมายของเขาก็คืออยากจะให้คนได้เห็นความสำคัญของแคมเปญคนหาคนหายของมูลนิธิกระจกเงามากขึ้นค่ะอย่างน้อยที่สุดก็คือเห็นความสำคัญเรื่องคนหายอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยของบางคนแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนบางคนก็ได้โดยสามารถร่วมกิจกรรมตามหาความรักที่พลัดพรากสนับสนุนงานติดตามคนหายผ่านโครงการศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงานะคะเลขที่บัญชี สอง ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด สอง แปด แปด หก ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะหรือว่าอยากจะช่วยกันแชร์เพื่อให้เรื่องนี้กระจายการรับรู้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็เป็นโครงการดีๆนะคะคุณผู้ชมที่หนุ่มเกรทเนี่ยเขาก็ตั้งใจอยากจะทำให้เพื่อสังคมนะคะก็ต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ
สุดยอดมากๆโครงการแบบนี้ต้องสนับสนุนนะคะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณคุณน้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ